สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี ของวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับฮานอย วี ไอ พี นี้ก็จะมีทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ออกเวลาหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่ง ของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะ ใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ กดส่งสติกเกอร์มาให้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ มาชมกันเลยนะครับ จดไปเรื่อยๆนะครับ บางท่านก็จดช้า บางท่านก็จดไว บางท่านก็ หลายๆอย่าง บางท่านก็กำลังหากระดาษปากกา ครับ ไม่เป็นไรนะครับ มันจบก็เปิดใหม่ได้นะครับ ครับประมาณนี้ครับ คล้ายๆกับฉายวนคล้ายๆกับโรงหนังชั้นสองนะ ฉายดูแล้วดูอีกอย่างนั้นประมาณนี้ หกเจ็ดแปดนะครับเน้นที่หกกับเจ็ดฟันธงที่เจ็ดนะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ด หกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกหกสามสามหก แปดตัวกันนะครับแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามนะครับส่วนชุดวินหกเจ็ด ศูนย์หนึ่งสองสาม ลองแปดนะครับประมาณนี้นะครับ อืม ตัวเน้นเน้นนะครับ หกกับเจ็ดนะจะรูดก็ได้นะครับรูดวิ่งก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนผู้เจาะก็ตามนี้ เอาทำผิด ผู้เจาะก็ตามนี้ ตามนี้นะครับผู้เจาะนะ สายรูดก็รูดที่เจ็ด กับหกลองแปดนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้สายวินนะ ลองแปดนะครับ ฮานอย วี ไอ พี ออกหนึ่งทุ่มนะครับ ออกหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับอืมประมาณนี้นะครับทุกวันทุกวันนะครับ รูดนะรูดเจ็ด กับหกนะครับเน้นที่เจ็ดนะ ตามนี้ได้เลยนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆครับ ครับ จดเอาเลยทุกตัวนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้อ่าสำหรับวันนี้ ก็คงจะมีเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆครับ สวัสดี ครับอืม